สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ค่ะ รถสวยราคาเบาๆนะคะ ปีก็ยังค่อนข้างใหม่อยู่นะคะทุกท่าน Toyota วีออส นะคะ Gen สอง เนาะรุ่นนี้ รถปี ศูนย์เจ็ด นะคะทุกท่าน ราคาเพียง หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้ก็ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะทุกท่าน นานๆทีจะเจอเหมือนกันนะคะ คันนี้นะคะเป็นรุ่นตัว G เกียร์ออโต้ ใช้ แอล พี จี หน้าหลังเดิมๆนะคะ สี สีเดิมเป็นสีน้ำตาลนะคะ เปลี่ยนสีเป็นสีขาวนะคะทุกท่าน ก็สวยๆกันเลยทีเดียวนะคะ แม็กขอบ สิบห้า ยางยังใหม่อยู่พร้อมใช้งานเลยนะคะ มีเล่มมีเอกสารชุดโอนครบค่ะ ดูรถได้ที่โลตัสพระนครศรีอยุธยานะคะ ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้นะคะ เจ้าของบอกว่าขอขายเงินสดนะคะ รถสวยนะคะ รุ่นนี้ขับขี่ก็ดีนะคะ ภายในนะคะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ใช้งานได้ครบๆ คอนโซลหน้าก็สวยๆค่ะ ปียังใหม่นะคะ เอาไปใช้งานกันแบบยาวๆได้เลยนะคะ เครื่องเกียร์เนี่ยทนหายห่วงเลยนะคะทุกท่าน เครื่องเกียร์ดีค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือต้องการคุยกับผู้ขายโดยตรงนะคะ ติดต่อไปได้ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยนะคะทุกท่าน แอดมินได้ใส่รายละเอียดและช่องทางการติดต่อผู้ขายนะคะ เจ้าของรถยนต์คันนี้ไว้ที่ใต้คลิปนะคะ ลองคลิกเข้าไปรับชมกันนะคะทุกท่าน ถ้าสนใจยังไงแนะนำให้เดินทางไปดูรถไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจด้วยตัวเองนะคะ ไม่แนะนำให้โอนมัดจำล่วงหน้าในทุกกรณีค่ะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า จะมาแนะนำรถสวยๆพร้อมใช้งานให้ทุกท่านได้รับชมกันใหม่ๆทุกวันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ